ซึ่งเป็นพื้นที่ในการปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนและตลาดโลกนะครับพื้นที่เดียวกันนะครับที่ดินเหมือนกันปลูกพืชชนิดเดียวกันแล้วทำไมเราไม่ปลูกพืชที่มีราคาแพงปลูกขุดขายนะครับจนถึงส่งออกนะครับเราปลูกไม้เพื่อการส่งออกนะครับทีมงานล้านกล้านะครับที่ลงไปพื้นที่สำรวจต่างๆเนี่ยครับเรามีตลาดรองรับแน่นอนก็คือตลาดใหญ่ที่สุดคือประเทศจีนนะครับและที่สำคัญก็คือทำอะไรก็ตามนะครับต้องมีที่มาที่ไปนะครับในเรื่องของการที่ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย สวัสดีครับวันนี้ทีมงานล้านกล้านะครับเราอยู่ที่สวนหมู่บ้านวังไก่เถื่อนนะครับอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทครับในทีมงานล้านกล้านะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับหรือมีโอกาสที่เราจะได้เข้าพูดคุยนะครับเจ้าของสวนก็คือนายกอบตนะครับหรือพี่ปุ๋ยของเรานะครับนายกอบตใน อำเภอหันคาคือหมู่บ้านวังไก่เถื่อนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ในการปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนและตลาดโลกนะครับและเป็นไม้ที่ ทีมงานล้านกล้านะครับได้เข้ามาส่งเสริมและก็ให้โอกาสและเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรสำหรับผู้ที่สนใจนะครับการที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะปลูกไม้นะครับเพื่อเป็นหลักประกันในอนาคตและที่สำคัญก็คือเป็น หลักทรัพย์นะครับหรือเงินออมนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับทีมงานล้านกล้าของเรานะครับได้มีโอกาสนะครับได้พูดคุยกับ นายกปุ๋ยเนาะแล้วก็เรียกพี่ปุ๋ยนะครับที่จะให้ข้อมูลเบื้องต้นกับเรานะครับวันนี้มีทั้งนักวิชาการนะครับการตลาดต่างประเทศนะครับการตลาดที่เป็นในประเทศด้วยแล้วก็ทางด้านวิสาหกิจเครือข่ายของนครสวรรค์นะครับได้มาพูดคุยกับท่านนายกปุ๋ยนะครับเนาะพี่ปุ๋ยอยากจะให้พี่ปุ๋ยเล่านะครับเกี่ยวกับ การที่มีความสนใจนะครับในการปลูกพืชชนิดนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะปลูกไม้ในพื้นที่ชนิดใดชนิดหนึ่งเราต้องศึกษาก็คือเรื่องของตลาดนะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องของความเป็นไปได้เรื่องของข้อกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ก็อยากจะถามนายกเหมือนกันเอ๊ะทำไมมาสนใจไม้ฮวงหัวลี่หรือที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เดิมนะคะดิฉันเอ่ออยากปลูกต้นไม้ค่ะเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่อยู่และพื้นที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เนื่องจากเรากลัวเสียภาษีแพงเนาะ
อืม
เราก็เลยอยากปลูกต้นไม้แล้วก็มาคิดถึง ต้นไม้เศรษฐกิจอะไรที่มันดีแล้วมัน ดูแลถาวรเป็นความต้องการนะคะก็ทราบว่าพยุงเป็นต้นไม้ที่ว่าดีมาก แต่จะปลูกมีระยะเวลานานนะคะก็เลยคิดที่จะปลูกต้นไม้และก่อนที่พอดี ขณะที่คิดอยู่นั้นนะคะก็มีน้องนะคะคุณวัง
อืม
คุณวังเขาทราบว่าพี่อ่ะปลูกพยุง เขาก็เลยมานายกนายกนายกมาปลูกพยุงไหหลำกับผมเถอะแปดปีก็ขายได้นะแล้วก็มีใบรับประกันเนี่ยเราปลูกพยุงไทยเนี่ย
อืม
จะมีจะขายได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ตอนนั้นพี่ก็คิดนะคะว่าจะขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่การที่พี่คิดปลูกพยุงไทยเนี่ย จากการปลูกฝังอะเนาะเราคนไทยอ่ะเราปลูกของไทยๆอันเนี้ยเรายังไม่ทราบไม่มีข้อมูลเราก็ไม่คิดว่า มันจะโอเคไหม เราก็เลยปลูกทั้งพยุงไทยและก็ไหหลำ แต่พอดีพยุงไหหลำเนี่ยรา ราคาสูง พี่ก็เลยมาปลูกใกล้ๆบ้าน เพื่อกันมันจะได้ไม่หาย พยุงไทยพี่ก็ไปปลูกในทุ่งนา
ครับ
ซึ่งก็ประมาณสิบไร่นะคะ อันนี้ ส่วนการปลูกนะคะ พี่ก็จะปลูกในระยะประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะคะ หลุมที่สมัยก่อนนั้นเรายังไม่ทราบข้อมูลวิธีการปลูก เราก็จะใหญ่กว่าถุงสักประมาณคืบหนึ่งแล้วเราก็ปลูกนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้การปลูกตื้นๆมันเป็นผลเสียค่ะ พอต้นไม้เจริญเติบโตดีนะคะ รากมันก็ลอยขึ้นมานะคะ เราก็จะต้องหาดินมาทดแทนในส่วนที่หายไป เพราะไม่งั้นรากมันก็ ดูแล้วมันไม่โอเคนะคะ
แปลว่าการดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยเนาะ
ค่ะการดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยาก
ถ้าพูด
แต่เราก็ต้องมีคนดูแลนะคะ ช่วงแรกๆก็จะต้องรดน้ำเป็นประจำ แต่เดิมของพี่เนี่ย รดครั้งหนึ่งหยุดไปอาทิตย์หนึ่ง ช่วงแรกก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะ พอระยะหลังก็ไปดูของคุณวังเขางามดี เนื่องจากเขารดน้ำได้เยอะกว่าเรา แต่เราเนี่ยเป็นคนไม่เคยทำด้านเกษตรนะคะ เราไม่มีคนงาน เราก็ทำน้ำหยด น้ำหยดนะคะ การน้ำหยดเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่า ง่ายและสบายเหมือนอย่างเราคิดเนาะ ทำแล้วจะหยดได้ตลอด มันไม่ค่ะ ทำไปแล้วสักสามวันสี่วันมันก็อุดตันอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่พี่เสริมในส่วนของพี่เนี่ย ช่วงที่มันมีน้ำไม่ค่อยดี มีน้ำในบึงข้างๆนะคะ พี่จะสูบน้ำมาใส่ร่องไว้ แช่ไว้สักประมาณหนึ่งวัน แล้วก็ปล่อยให้มัน หายไป มันก็เจริญเติบโตดีนะคะ แล้วเราก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ ต้องมีใจให้เขา ต้องใส่ปุ๋ยพรวนดิน รดน้ำพรวนดินนะคะ ถึงจะเจริญงอกงามดี
ก็เรื่องการดูแลใช่ไหมครับผมก็คิดง่ายๆนะครับถ้าผู้ที่สนใจก็คือเวลามีพื้นที่นะครับว่างเปล่าแน่นอนครับภาษีที่จะเข้ามาในเรื่องของการเก็บภาษีที่ดินนะครับโอกาสของการใช้ที่ดินหรือการใช้ประโยชน์จากที่ดินนะครับเพื่อที่สร้างมูลค่านะครับพื้นที่เดียวกันนะครับที่ดินเหมือนกันปลูกพืชชนิดเดียวกันแล้วทำไมเราไม่ปลูกพืชที่มีราคาแพงมากกว่านะครับในการที่มีตลาดรองรับได้อย่างชัดเจนนะครับและที่สำคัญนะครับเรามีทีมงานล้านกล้านะครับที่จะเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่การอนุบาลต้นนะครับปลูกขุดขายนะครับจนถึงส่งออกนะครับเราปลูกไม้เพื่อการส่งออกนะครับเอ่ออยากจะถามทางด้านของตัวแทนวิสาหกิจนะครับของนครสวรรค์นะครับวันนี้ก็มามาศึกษาหรือว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับการปลูกไม้ชนิดนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่นะว่ามาเห็นแล้วเป็นยังไงครับน่าจะเป็นแปลงที่สองของอำเภอหันคานะครับที่เรามีจากคลิปก่อนหน้านี้ก็คือสวนของคุณวังนะครับที่เราได้ออกคลิปไปแล้ววันนี้ก็เป็นของท่านนายกนะครับซึ่ง เป็นนายกอยู่นะครับก็ยังมาปลูกพืชเพื่อที่จะให้โอกาสนะครับในการที่จะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปลูกพืชที่มันมีราคาแพงใช่ไหมครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับเราก็คาดหวังว่าพืชที่เหมือนกันพยุงเหมือนกันพยุงไทยกับพยุงไหหลำนะครับชื่อพยุงแต่ราคาไม่เหมือนกันข้อกฎหมายก็ไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราคิดว่าจะเป็นโอกาสและทางเลือกนะครับที่สำคัญและทางรอดของการที่จะให้เกษตรกรเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ามีความหวังขึ้นมานะครับและเราก็มั่นใจได้ว่าตลาดของเราที่เรา มีนะครับในพื้นที่ของ ทีมงานล้านกล้านะครับที่ลงไปพื้นที่สำรวจต่างๆเนี่ยครับเรามีตลาดรองรับแน่นอนก็คือตลาดใหญ่ที่สุดคือประเทศจีนนะครับวันนี้เราก็มีของคุณแชมป์นะครับที่เป็นตัวแทนของการตลาดต่างประเทศก็อยากจะให้พี่ณัชชาเนาะที่เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนของนครสวรรค์นะครับมาเป็นตัวแทนในการพูดคุยแล้วก็ให้เขาเรียกมุมมองนะครับได้มาแลกเปลี่ยนวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ วันนี้ที่มาเห็นแปลงของ แปลงของท่านนายกแล้วก็รู้สึกว่า ก็ดีกว่าของกว่าของ คุณวังนิดนึงตรงที่ว่าของลุงวังเนี่ยก็จะเจริญเติบโตเกี่ยวกับการดูแลเหมือนอย่างที่ท่านนายกว่านะคะแล้วก็อย่างของ เอ่อของท่านนายกเนี่ยก็มีการประคองต้นประคองต้นคือทุกอย่างสามารถเกื้อกูลกันได้โดยที่ว่าท่านนายกอ่ะก็เป็นการชักชวนจาก ท่านคุณวังก็คือแบบว่าให้ปลูกให้ปลูกแล้วทีนี้การดูแลการดูแลนะท่านนายกปลูกหลังกว่าแล้วก็เอ่อของคุณวังก็ดูแลดีกว่าแต่ ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเกื้อกูลกันคนละแบบก็คือของคุณวังก็มาดูของท่านนายกก็บอกว่าท่านนายกอ่ะประคองต้นได้ดีกว่าแล้วก็ทางคุณวังก็จะทำการประคองต้นลักษณะนี้อ่ะที่แปลงของเขาซึ่งของเขาใช้ไม้อันเดียวแต่ของท่านนายกใช้สามอัน ทีนี้ในมุมมองของวิสาหกิจของนครสวรรค์เพิ่งเริ่มค่ะท่านนายกเพิ่งเริ่มปลูกแล้วก็ยังยังยังไม่โตมากก็จะเอาแนวคิดทั้งทั้งสองของคุณวังแล้วก็ทั้งของท่านนายกเนี่ยเอาไปทำที่พื้นที่ของเราเองส่วน จริงๆแล้วเนี่ย การปลูกเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ยังไม่รู้ยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นแล้วก็ยังไม่เข้าใจถึงที่มาที่ไปแต่เกษตรกรส่วนใหญ่เดิมๆเลยเนี่ยก็คือปัญหาในเรื่องของการทำกินหนี้สินอันนี้ก็คือยังหาทางออกไม่ได้ว่าจะแก้กันยังไงทีนี้พอทางนครสวรรค์นะได้มาเห็นแล้วก็ได้มารู้เกี่ยวกับ พยุงนอกซึ่งราคาเนี่ยแพงมาก ก็ ทางร้านกล้าก็ไปแนะนำตรงนี้ก็เกิดความมั่นใจมั่นใจแล้วทีนี้เราก็จะขยายเครือข่ายขยายเครือข่ายขั้นแรกเลยก็คือว่าให้เขารู้ที่มาที่ไปก่อนว่าสามารถที่จะปลูกแล้วเนี่ยไม้มีค่าตรงนี้เนี่ยก็คือแบบถูกกฎหมายถูกกฎหมายแล้วก็ปลูกแบบถูกกฎหมายแล้วก็ ตลาดมีรองรับแน่นอนคือชัดเจนแล้วก็มาวางแผนการปลูกเพื่อสร้างหลักประกัน เงินออม เอ่อสำหรับตัวเราเองแล้วก็ในอนาคตอีกอย่างหนึ่งอ่ะ โดยทั่วๆเลยโดยรวมเลยเนี่ยเอ่อเราก็แบบช่วยปลูกต้นไม้คือแบบ สร้างปอดให้กับประเทศเราตรงเนี้ยแหละค่ะ
ครับก็เป็นในมุมมองนะครับ วันนี้ที่พามาดูอีกแปลงของหันคาก็เพราะว่าเรามีการปลูกจริงนะครับ เรามีการดูแลและก็ส่งเสริมนะครับ และที่สำคัญล้านกล้านะครับ
อะไรนะ
ทีมงานล้านกล้ามาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ในทุกสภาพพื้นที่ดินที่ปลูกนะครับ เราก็จะไปทุกพื้นที่ที่ใครที่เราได้มีการเขาเรียกว่าเข้าร่วมโครงการกับเรานะซึ่งเราก็จะพยายามที่จะเข้าไปให้ความรู้นะครับซึ่งบางเรื่องนะครับ
อะไรนะ อืม
เราบอบช้ำจากการปลูกพืชทางด้านการเกษตรมานานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปลูกอ้อยก็ดีนะครับ ปลูกมันสำปะหลังนะครับ หรือแม้แต่ปลูกเรื่องของข้าวหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพืชหมุนเวียนซึ่งราคาเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ แต่ทำไมเราใช้พื้นที่บางส่วนก็ได้นะครับ ที่ไม่จำเป็นจะต้องปลูกพืชชนิดนี้ทั้งหมด เราก็ใช้เป็นเป็นลักษณะของเกษตรผสมผสานนะครับ ที่จะให้ไม้ชนิดนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการที่จะเป็นหลักประกัน และที่สำคัญก็คือทำอะไรก็ตามนะครับ ต้องมีที่มาและที่ไปนะครับ ในเรื่องของการที่ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมีตลาดรองรับเพื่อเป็นทางเลือกและรายได้นะครับ ในการที่เราจะให้การลงทุนในครั้งหนึ่งเนี่ยถึงแม้ระยะเวลา สิบ ปีถึง สิบห้า ปีนะครับ แต่มองผลประโยชน์กลับคืนมาแล้วนะครับ ผมมองว่าเรามีมรดกและความมั่นคงมั่งคั่งให้กับลูกหลานเราได้ในอนาคตนะครับ และที่สำคัญ วงจรนะครับในเรื่องของการปลูกพืชที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ พืชล้มลุกพืชอะไรที่เราปลูกกันทุกวันเนี่ยนะครับ ก็มีระยะเวลาในการวงจรหรือการฝากเงินออมเงินเนี่ยนะครับ ถ้าจะเทียบแล้วก็ลองปลูกไม้ชนิดนี้การดูแลก็ง่ายนะครับ การดูแลหรือการรักษา หรือแม้แต่ในเรื่องของการที่จะ ทำขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ เราก็เป็นพี่เลี้ยงและตัดเขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงและให้คำปรึกษาตลอดนะครับ จนถึงการส่งออกนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นไม้พืชเศรษฐกิจทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะให้โอกาสของเกษตรกรนะครับ เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทีมงานล้านกล้านะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้งท่านนายกปุ๋ยนะครับ หรือพี่ปุ๋ยของเรานะครับ แล้วก็ท่านคุณวังนะครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คุณวังต่อนะครับ ในความรู้สึกนะครับ วันนี้ก็หนึ่งคลิปนะครับ ที่อยากจะให้ทุกคนติดตามนะครับ ในช่อง YouTube นะครับล้านกล้าไม้เศรษฐกิจ แล้วก็ Facebook ล้านกล้าแปดแปดแปดนะครับ ซึ่งเราก็เป็นประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับข้อ การส่งเสริมปลูกไม้นะครับ แล้วก็การให้ข้อมูลเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆนะครับ เรามีทีมงานต่างๆ ให้ คำแนะนำอยู่นะครับเนาะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ที่ให้ทีมงานล้านกล้ามีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม และวันนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงที่สวยมาก เราจะดูผลงานอีกจากนี้ไปประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะครับ เราก็จะมาดูว่าพื้นที่นี้ตัดแล้วได้เท่าไหร่ ขุดขายนะครับ เราจะขายทั้งรากเลยนะครับ เพราะไม้ชนิดนี้ดูที่ลายดูที่ แก่นนะครับ ชั่งกิโลเป็นกิโลนะครับ ขายซึ่งราคากิโลแน่นอนครับ ข้อเท็จจริงก็คือจริงก็คือจริงนะครับ ราคาในตลาดโลก หรือราคาที่เราเห็นในเว็บในอะไรแล้วสามารถค้นหาได้นะครับ ไม่มีใครที่จะมาบอกว่า มันจริงหรือไม่หรือไม่ได้จริง ทุกวันนี้การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารนะครับ เข้าถึงกันทั่วเลยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้จากทีมงานล้านกล้านะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับผม ขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีครับ